เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
8:04 น.เพิ่มขึ้นไทยป่วยโควิดใหม่ 3,684 รายไม่นับแอนติเจนเทสคิทอีก 1,427 ราย ป่วยสะสม 2,181,960 ราย ขณะเสียชีวิตเพิ่ม 26 รักษาหาย 4,531 ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 45,442 ราย 8:13 น.รัฐบาลเชื่อเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกปี 2565 สัญญาณดี เอกชนขานรับนโยบายนายกรัฐมนตรีมั่นใจแรงหนุนจากมาตรการรัฐ ขณะธนาคารโลกคาดเศรษฐกิจไทยปี 2565 เติบโตร้อยละ 3.9 8:36 น.ทั่วโลกติดเชื้อโควิด -19 แล้วกว่า 272.4 ล้านราย เพิ่มขึ้น 660,000 ราย สหรัฐยอดติดเชื้อเพิ่ม 110,000 ราย ล่าสุด 8:52 น.สุเทพอู่อ้นในฐานะประธานคณะกรรมาธิการแรงงานเชิญกระทรวงแรงงานแจงมาตรการนำเข้าแรงงานแก้ปัญหาขาดแคลนลดปัญหาการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup